เมืองเมือง accessory แม่กูมาอีกแล้ว
มามะ
อุ้ยอันนี้ก็พอได้มั้งไม่ขายกูว่าในเนี้ยในกระบะเนี้ยได้ขายอันเดียว
ว้ายแกตายแล้วมีคนจุ๊บแล้ว
ไม่
F F
ไม่ขโมยคนนี้น่าคุ้นๆว่ะ
อุ๊ยเยเราเหมือนแม่ค้าของจริง มีแบบแต่งเงินส่งเงินสด
ชอบอันนี้ของบุญรอดนะคะ
ใหม่คัดฟัน ซื้อกระเป๋าแถมใหม่คัดฟัน
ตอนนี้พวกเรามาถึงครึ่งทางแล้วค่ะพวกเราขายได้หนึ่งตัวแล้วค่ะเหลือแค่หนึ่งตัวเราต้องกลับปิดร้านได้เลย
จะหมดแล้วจ้า
อีฉันหมดแล้วจริงด้วยอ่ะสิบบาท
กระเป๋าร้อยเดียวค่ะ
ไม่ค่ะมึงตรงนี้วุ่นอีดอกวุ่นวายสุดๆบุญรอด
ทำไมมันไม่ดูดผมเลยอ่ะ ก็ไม่โอเคเลยอ่ะ
มัน แกลองเอามือจับดีร้อนเยอะจริงป่ะ
โอ๊ยก็เหมือนเหนียวมาแล้วผมหลุดออกมาอย่างนี้เลยอ่ะเธอ
วายวายแม่ค้านั่งตลาด ตำนานเลสเกิลที่ยังมีลมหายใจ แกฉันตกใจอยู่ดีๆฉันหันมาเจอคุณเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แรงมาก นี่ค่ะ หนูมาแล้ว หนูไปเอาเงินจากบ้านหนูมาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เปิดคลิปแบบใหม่ในลานจอดรถและสัมภาระ เพราะวันนี้นะคะเราจะรับบทลูกแม่ค้านั่งตลาดสุดๆนะคะ วันนี้เรามาขายเสื้อผ้ามือสองกันเอาเสื้อผ้ามือสองของพวกเราอะมาขายที่ซีคอนบางแคนะคะ เป็นงานที่เขาว่าชวนอินฟลูเอนเซอร์เนาะแล้วก็ดารา เอาเสื้อผ้ามือสองมาปล่อยกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีทั้งภูเขา มีทั้งคุณเก้งแล้วก็เพื่อนๆในจักรวาล Poocao Channel ด้วยบุญรอดด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นจะขายดีไหม หรือว่าจะมีใครมายืนบังหน้าร้านหรือเปล่า ก็มาดูกันได้เลยเดี๋ยวเข้าไปในห้างก่อนซีคอนบางแค ก็คือเป็นการเดินมาจากบ้านเลยเพราะว่าบ้านอยู่ข้างซีคอนบางแคค่ะ จบไปไปจัดร้านกันแม่ ความรถคือตอนนี้เรามาถึงบูธของเราแล้วนะคะ ได้สองบูธกับคุณเก้งแล้วก็ด้านข้าง เป็นบูธของพี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะคะ ทางทีมงานได้แจ้งมาเราประกบแล้วไม่สนใจ เพราะยังไงเราก็ตายพี่เจนนี่อยู่ดีจบ แล้วคือมาถึงคนแรกเลยเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวระหว่างนี้ก็คือกระเทยจัดร้านก่อนเลยนะคะ เป็น feel แบบว่าแบกกับโต๊ะเอากระเป๋าเดินทางของเราเนี่ยกางออกมาเลย แล้วก็เป็นการแบบตั้งร้านแบบ pop-up ได้เลย มาแล้วมาแล้วเนี่ยคุณลูกค้าขาแม่ค้าบุญรอดบุญรอดนี่เลยโต๊ะครึ่งโต๊ะครึ่งด้านหลังนี้ก็ได้เลยชุดนี้ขายไหมคะคุณแม่
สามสิบบาท
อ่า มาเลยป้าสวัสดีค่ะ สินค้าแกเยอะมากว้ายมันสูง
นี่เลย
แกอันนี้ขายเหรอ
เอาไปเลยเพราะว่า
ใส่กี่ครั้งครั้งนี้เองปะ
สองกันแล้ว
สองครั้ง แกเอาดีๆขายเท่าไหร่ราคานี้
ไม่อยากแค่เลย
แกมันเลิศนะคุณภาพ
ว่ามันด่ามันเนี่ย
สภาพนางฟ้ามาก แล้วคือสินค้าตัวแม่ทั้งนั้นเลย คุณอรดามีอะไรมาขายหรือเปล่าคะ อันนี้ขายไหมคะ
นี่ก็ขายของเรา
อันนี้ขายปะคะ
ไม่ขายค่ะของพี่แพง
เออ เดี๋ยวมาดูหน้าร้านภูเขาบุญรอดก่อนเลยนี่ฮะของภูเขามีทั้งรองเท้ารองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบ กระเป๋าต่างๆ ราคาหลักสิบหลักร้อยเข็มขัดนะคะนี่เธอรู้ป่ะมีป้ายหน้าร้านด้วยนะบุญรอด มีป้ายหน้าร้านด้วย ไม่ซื้อก็มายืนบังหน้าร้านได้นะคะ ของภูเขาสามตัวร้อยนะคะ ตรงนี้กระบะนี้อันนี้ก็คือ 50 บาท บางชิ้นฉันบอกเลยว่ายังไม่ได้ใช้เลย อันนี้ใส่หนึ่งครั้งไปเกาหลีนะคะ250เท่านั้นเป็นผ้าเสื้อกันหนาว หรือว่าจะเป็นนี่มือสอง custom อะที่เป็นกางเกงไนกี้แล้วเอามาทำเป็นกระโปรงยาวแบบนี้ ฉันก็เอามาขายใส่ครั้งเดียว 50 บาทเท่านั้น เป็นหมวกก็มาต่างๆ เห็นไหมล่ะ
มากนะ
ร้อยเดียวใหญ่มาก อันนี้คือเราสามารถคล้องคอน้องหมาพาไปเดินเล่นได้ด้วยเนี่ยอุ้ยอันนี้สวยมาก
คุณแม่ ไหนดูหมดเลยพวกนี้
ร้อยเดียวหมดเลยตัวแม่
นี่คุณห้าสิบด้วยมีสองรายการแล้วทุกคน
ห้าสิบร้อยหนึ่งราคาหลักสิบราคาเป็นกันเองนะพวกเรานะ
ถ้าแบบจับต้องได้ว่าเห็นไหม
แฮ
ร้านไม่ขายได้อยู่แล้ว
งานนี้คืองานนางฟ้าอินฟลูนะคะ เรารับบทนางฟ้าหรือบทอินฟลู
นั่งไปอยู่แล้ว
เพราะเราไม่อินฟลู แกรู้ป่ะอย่างแรกที่ต้องเตรียมในการเป็นแม่ค้าเสื้อมือสองคืออะไรรู้ป่ะการพูดสำเนียงที่เป็นสำเนียงแม่ค้า
อือ เอารู้มาแล้วค่ะ
keyword แรกคุณลูกค้าค่ะอ่ะลองพูดดิ
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา
คุณลูกค้าค่ะนะคะและในส่วนของวันนี้เลยนะคะเรามากันราคาหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเอง งานนะคะอยู่บริเวณนะคะซีคอนบางแคกันเลยนะคะและนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะที่รับบทแม่ค้านะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆดาราท่านอื่นมาก่อนเลย ตอนนี้ห้างเปิดแล้วแม่ ยังตั้งร้านไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำอ่ะงงมาก คุณพี่ท่านแรกของเรานะคะ เริ่มแล้ว หนูใส่หนึ่งครั้งถ่ายรูปลงไอจีจบ อันนี้จะเป็นสามตัวร้อย แก ตื่นเต้นนะการเป็นแม่ค้า จะได้เงินจริงเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อีดอกแล้วแบกเก้าอี้มาเอง
พี่อาเธอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แรงมากท่านแรกขอบคุณมากเลยค่ะ คุณพี่รับสามชิ้นนะคะหนึ่งร้อยจริงๆแล้วเนี่ยคือมันร้อยหนึ่งหมดเลยสามวันจริงๆมันสามร้อยแต่ว่าลดให้ อันนี้ก็เหลือเซ็ตละแปดสิบเซ็ตละแปดสิบได้เลยของพี่ก็จะเป็นทั้งหมดเท่าไหร่วะสองร้อยหกสิบแกเปิดบิลแล้วแรงมากดีใจอ่ะแกฉันเปิดบิลแล้วนะรวยๆแล้วนะวันเนี้ยคุณพี่โอนยัง
ยังยัง
ยังใช่ไหมหนูคิดผิด อันเนี้ยแค่ห้าสิบ
ใช่ห้าสิบบาท
แล้วไม่ทวงไม่ทัก คุณพี่ก็ไม่ทักหนูเลยเนี่ย เห็นไหมเปิดบิลเจอลูกค้าแล้วเหลือสองร้อยสิบบาทคุณพี่
กำลังคิดเออ
ถ้าเปิดเพลงไม่ได้
ลดช่ำๆกล้าต่อก็กล้า
ถ้าเปิด
ไม่รู้ไม่ได้
ลดขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ เอ
แรงมากเปิดบิลแล้วแก้สองร้อยสิบบาทแล้วคือบวกเงินลูกค้าเกินห้าสิบบาทตั้งแต่บิลแรก
อ
โอเค โอเค ใจมาละ
นี่นี่แม่ค้าของแท้ขอบ
เอายัง วันนี้ก็คือกระเทยตื่นสายนิดนึง ก็คือมาเท่านี้ก่อนมีมีคุณเก้งกับภูเขามาก่อน เดี๋ยวพี่แยมพี่ป๊อปแชมเปญจะตามมาโอริโอด้วย
พี่อาเธอร์วันนี้ขายอะไรครับ
เอาวันนี้มีเครื่องประดับค่ะ
กระโปรง
วันนี้เป็นขายของแฟนคลับหมดเลย
อ่า
นะฮะแฟนคลับเอามาฝากขายนะฮะเราจะให้โอนตรงไปที่แฟนคลับไปเลยนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของผู้หญิงเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงซะมากกว่า มีไดร์เป่าผมด้วย
แก แกร้านฉันลูกค้าลุมช่ำฉันดีใจ
ต่างๆ เดี๋ยวแกก็รวยหรอก
เอาแต่ว่าฉันจะขายสามชิ้นร้อยแล้วฉันเอามาแค่สามชิ้นด้วยซ้ำตัวนี้ถ้าอยากได้ก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์เอาไปสามก่อนแล้วนี่หนูแถมให้ไปอีกตัวนึงเป็นสี่เลย
เอา
เห็นไหมล่ะสามชิ้นร้อยนี่คือคุณพี่คะกับกระเป๋าอันนี้หนูได้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของกระโปรงเป็นกระโปรงสั้นแบบนี้แล้วน้องอ่ะขยับไซส์ได้เพราะอะไรมีการแพ็กกันอะไรหลายเลเวลนี่อ่า หรือจะทำเป็นเกาะอกก็ได้ถ้าเรามั่นก็จบหรือว่าเราจะจะแบบว่าตัดผมนี่ก็ทำได้ อันนี้เป็นเดรสค่ะ อ่าสามชิ้นร้อยราคาเดียวกันเลยทำไม่ได้ครับเพิ่งใส่ครั้งแรก เราใบายสองได้ไหมล่ะเดี๋ยวถอดให้เลย อันนี้ห้าสิบบาทใช่
art art แนว art art
ห้าสิบบาทเลย อ่าร้อยห้าสิบไปเลย อันนี้ก็ห้าสิบนะ อันนี้ด้วย อันนี้ห้าสิบบาท ทั้งหมดของหนูจะเป็นสองร้อยถ้วนกันเลยนะคะ
มีอะไรแถมให้น้องไหม
อ่าอ่าหมวกหนึ่งใบเลือกไปเลย อันนี้เลยแถมไปเลย ตัวแม่ไม่กดของเก่าอยู่แล้ว เอาจริงปะถ้าหนูเป็นแม่ค้าจริงๆอะแม่ ไม่มีวันรวยนะ มาแล้วตัวแม่นางฟ้าอิน
พี่โอสวัสดีครับ
ถ้าคิดจะเริ่มสัตว์ก็ไม่อยากขายแล้วค่ะ
<laughs> วันนี้พี่โอเอาอะไรมาขายครับ
เอาตัวและหัวใจมา เมื่อไหร่จะขายออกสักที
เฮ้ยยากหน่อยนะ
ตัวเดียวก็ร้อยหนึ่งสี่ตัวก็ร้อยหนึ่งเลือกเอา อ่า เนี่ยเอาไปใส่ของแซนละยี่สิบเนาะเด้อได้เลยคุณแม่ คุณพี่ไม่ต้องถามกระเป๋านี้กี่บาท ในมือคุณพี่ F แล้วเอานี้แถมเอาไปเลย โอเค ขอบคุณค่ะ อันนี้คือพี่โอริโออ่ะ ของมามาใช่ไหมเราเนี้ย
ของฉันน่ะมีนิดหน่อย เธอแล้วดูของแม่ดิฉัน
ตัวแม่นะ
แม่ฉันบอกว่าอันนี้หมาม่าไม่เคยใส่เลยลูกเอาไปเลยค่ะ
ศูนย์ครั้งเหรอใส่ศูนย์ครั้งเหรอวาย
โอ้โอ้ได้มันรันแล้วลูกร้อยสองร้อยขายไปเลยลูก
<laughs> ได้มันรันแล้วเหรอ แล้วคุณเก้งอ่ะ ผมหัวโปกแต่ว่าขาย product ด้านผม อ่าน้องแฟนคลับที่ฝากคาเทอร์ขายนะคะเตรียมตัวเจ๊งได้เลย
นะคะ ตอนนี้คือสิ่งที่งงที่สุดก็คือแบบว่า น้องแฟนคลับประมาณ 30 เจ้า แล้วพวกกูก็ต้อง carry 30 QR แล้วก็งงเมืองเมือง accessory แม่กูมาอีกแล้ว
มามะ แล้วฐานลูกค้าแม่แกอ่ะก็มายืนตรงนี้นะ
ก็อยู่ตรงนี้แล้ว
แกอัดยายซื้อขนมยายอ่ะ
แม่ค่ะ สร้อยไข่มุกในตำนานมีลูกเส้นค่ะ
แก
แต่ฉันบอกชีว่าเดี๋ยวโอขอเลือกก่อนแล้วกันแล้วโอค่อยขายอีกรอบหนึ่ง
ว่าโอจะใส่อันไหนเหรอว้ายแกตายแล้วมีคนจุ๊บแล้ว
เมียคนคนนี้น่าคุ้นๆว่ะ
น่าคุ้นๆเหรอ
เฮ้ยอันนี้ก็เธอนะไม่ขาย
แกแกเยี่ยมมาก
กูว่าในเนี้ยในกระบะเนี้ยได้ขายอันเดียว
มาแล้วอีแก่บ้านน้ำลาย ไม่ซื้อก็อย่ามายืนบังหน้าร้านดีอ้าว แกคุณชุดนี้ป่ะพี่ป๊อปชุดที่เราใส่ถ่ายไปถ่ายเดินแบบกันอะ
อุ้ย ยังมีกลิ่นอยู่เลยอ่ะจากร้านนั้นเอ้า
วายแก มันแพงตรงกลิ่นเนี่ยแหละพ่อค้ามาแล้ว
เหมือนบอดี้การ์ดเลยอ่ะ
แกเหมือน staff ที่แบบว่ามาคุมงาน
เหมือนเป็นการ์ดอ่ะ
กาดหรอ มาตรวจจับสินค้าที่กฎหมายหรอ
มาจับสินค้าดิคะ
ผมยืนเหรอ แกจับตัวเองก่อนเลยถ้างานน่ะเอา
โอ้ย
อุ๊ย อันนี้น้องแฟนคลับมาจากลำปางเลยเอาของมาให้ด้วย น่ารักมาก ยาหยอดตาใช่ไหมคะ จริงปะเนี่ย กูตาบอดนะน่าชื่ออะไรนะคะ ไหมฟานขอบคุณนะคะ มาจากลำปางเพื่ออันนี้เลยเหรอ มาทำอะไรแถวนี้
มาทำธุระด้วย
อ่า อุ้ยขอบคุณมากเลยน่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ ไม่ซื้อสักหน่อยเหรอเนี่ยสินค้าคนตายเร็วๆ คุณเก้งใส่น้องแฟนคลับจัดร้าน
แรงมาก
ไม่น้องว่างอยู
ใช้งานเลยพี่กินข้าวกล่อง
่
น้องบอกว่ารอขึ้นรถตู้อยู่แล้วเนาะแล้วน้องแฟนคลับคือจริงจังมากพับสวยกว่าเจ้าของร้าน
รอ
พี่อยากได้เข็มขัดตาม
ใส่ได้พอดีเลย
อยากลอง วันนี้นะคะเราอยู่กับทีมซาฟารีเวิลด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลายเสือ ลายวัว ลายตุย
มาอีกแล้วอะ เธออย่าบังหน้าร้านได้ป้าเนี่ย
เออ
สี
ขายเป็นไงบ้างครับพี่พี่
ขายดีมากเลยค่ะ บอกเลยว่าปีหน้าใครมีโอกาสต้องมาขายที่นี่นะคะ
ได้ค่ะ
ที่เมกา
ไม่ใช่ ตอนนี้พวกเรามาถึงครึ่งทางแล้วค่ะพวกเราขายได้หนึ่งตัวแล้วค่ะเหลือแค่หนึ่งตัวแล้วก็กลับเก็บร้านได้เลย
น้องขนปุกปุยอะขออนุญาต250 ใส่ไปเกาหลีแค่หนึ่งครั้ง เลยไหมคะ เลยไหมคะ เป็น 350 นะสามชิ้นอะอยากได้อะไรแถมไหมหมวกมือเอาไหมแกหยิบเลย
แม่ค้ามีแถมไหมครับ
อยากได้อะไรอะหมวกไหมล่ะ Wrangler Original ใส่แข่งงานหนึ่งครั้งแถมเลย เราขายเอาสังคมอยู่แล้ว ขออนุญาตถ่ายสลิปเหมือนที่แม่ค้าท่านอื่นทำ
ว้าย
แกกางเกงจะหลุด
ไม่เอาแชมเปญไม่เอาแชมเปญ
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้น
ก็ยังไม่เอาอยู่ดี
ดูดิที่เนี้ยเขาให้มาขายแต่อีแชมป์มาซื้อ
เอาแล้วคือที่นี่เป็นสถานที่แบบสาธารณะควรจะให้เกียรติสายตาคนอื่นบ้างเนี่ยเหมือนเป็นการข่มขืนทางสายตาเลยค่ะ
ใช
แล้วเขาให้มาขายของไม่ได้ให้มาขายที่หน้าค่ะ
่ เอา
ล่าสุดปรับราคาแล้วค่ะสิบบาทกันไปเลยนะคะ หมดไปแล้วหนึ่งกระบะนะคะ
แผงข้างหลังเนี่ยของใครไม่รู้เขาซักหรือยัง
แก
เอาบอกว่าสอเหรอ
อุ้ยแก แกรู้ป่ะชุดราตรีกองข้างหลังแกอะมันแพงเพราะกลิ่นเลยนะ แกรู้ป่ะเนี่ย รวมค่าน้ำหอม high-end เยลลอด้วยนะ ที่ติดอยู่บนเสื้อผ้า
เฮ้ยอันนี้หมวกเหรอ
แกแกแกกระเป๋า
สวยมากมันเวอร์มาก
แกลองแก F เลย อันนี้ขายเท่าไหร่
พอ
ตอนแรกพี่บอกเป็นหมวกไหนใส่ใส่เป็นหมวกดิ
แล้วอย่างนี้แกชอบอันนี้ของคุณรอดนะคะก็เลยอยากจะถามว่ามันมีของแถมด้วย
เออ
มันมีอะไรอะ
ด้านใน <laughs> ไหมขัดฟัน แก ซื้อกระเป๋าแถมไหมขัดฟัน
ซื้อ ซื้อกระเป๋าแถมใหม่กันบ้านแถมนะคะคุณผู้ชม
เวลาเราหิ้วไปร้านอาหารไง ร้านลักชู ร้าน fine dining อะ
แสดงว่าเหมาะสำหรับไปร้านทานข้าว
ใช่เหมาะไปทานแอปงานทานข้าวเลย พี่บุญรอด เราไปรับบทลูกค้ากันบ้างดีกว่าไปดูร้านอื่น ๆ กันบ้าง มาถึงบทช้อปปิ้งกันบ้างแล้ว สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ ผ่านสักบทแม่ค้าบทลูกค้าแล้ว อะถามคำเดียวยืดได้ถึงเท่าไหร่ <laughs> กระเทยมาไหลกว้างนิดนึงค่ะคุณพี่ ยืดอยู่ แกพี่แยมได้
ได้เลย
ห้าสิบบาท อุ๊ยเอลเอลสามสี่สามหกสามสองสามสิบเราใส่ได้นะเนี่ย
นี่หนูใส่อยู่นะ แบบ
อ่าเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะโอ้ยดูเคสุด อุ้ยเธอน่ารักมาก เยลโล่น่ารักเลยอันเนี้ยกางเกงสองร้อยทุกตัว อุ้ยแกอันนี้น่ารักอะเก้าร้อยเก้าสิบอีเฟิร์สชอบแน่ๆ
เราอะแถมได้ไม่ดีเลยนะ
อุ้ยไอเฟิร์สชอบแน่นอนแบบนี้ อุ้ยแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตนี่เท่าไหร่อะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบแกน่ารักมากเยลรอดอ่าภูเขาสุดๆ มีคาริกงคาริแกนก็มีจ้ะเยลรอดขายแล้วเหรอ ขายออกแล้วเหรอฟิล่าขายออกแล้วเหรอ เย้คุณพี่เอาส้นสูงไปเผื่อด้วยไหมล่ะเผื่อเบื่อ มีแฟนยังคะ ลูกผู้
ใส่สามสี่เอง
ลูกผู้ลูกผู้หญิงผู้ชายเอาลูกผู้หญิงใส่ได้เนี่ยส้นสูงเนี่ยมิสแกรนด์
ขายไปหมดแล้วอะ
อะไรนะแชมเปญขายหมดแล้วเหรอตั้งแป๊บเดียว
ไม่เธอ อันนี้ของจัสฟาฉันซื้อมาพันกว่าฉันขายสิบบาท
เออ แกสิบบาทกระเป๋าไม่ได้กระเป๋าไม่ขายค่ะคุณพี่ อุ๊ยเดี๋ยวเราเหมือนแม่ค้าของจริง มีแบบแต่งเงินส่งเงินสดทำไมปรับราคาเหรอ
ไม่
ยืมป้ายหน่อยเหรอ
สามก็ร้อยไปเลย
อะได้เลย เราปรับราคาอีกแล้วไม่สนใจมา
จะหมดแล้วจ้า
อีฉันหมดแล้วจริงด้วยอะสิบบาท
นะคะขายสิบบาท
สิบบาท
กระเป๋าร้อยเดียวค่ะ
ไม่ขาย
ไม่ขายหรอ
อีฉันเร็วมาก
แรงมากแม่ค้าเกิดมาเป็นแม่ค้าสุด
มาเลย มามาตั้งแผงเลย แฟนดาราบุญรอดมาแล้ว คุณแม่สิบบาท
คุณแม่หมื่นหนึ่งเรื่องจบ
เหมาเหมาทั้งนี้หมื่นหนึ่งเหรอ ราคาป้ายสามตัวร้อยตอนนี้ปรับราคามาแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจในส่วนของห้าตัวร้อยก็รู้กันแค่เรา
กันแต่เรา
รู้กันแต่เราตะโกนดังมาก ออกแล้วเหรอตุ๊กตาแชมเปญออกแล้วเหรอแกระวังนะเด็กๆดึกๆเนี่ยนางร้องนะตัวเนี้ยบุญรอดเลยเท่าไหร่
อันนี้เหรอห้าสิบบาทบอกคุณแม่
ห้าสิบบาทเลยตามใจอ่าซื้อให้ลูกสาวได้ฝึกเดินแบบ จะได้โตมาแล้วเดินแบบสับๆเหมือนบุญรอดเอาไหมคะสีวันจันทร์นี่มีครบทุกสีเลย วันจันทร์ อังคาร วันพุธพฤหัสวันศุกร์วันวันวันเสาร์อยู่ที่เบ้าตาบุญรอดบักสีม่วง
เสื้อตัวในสิบบาท แต่ว่าถ้าใครอยากเอาถอดให้เลยตอนนี้
ว้ายแก ฉันขอจ่ายแกยี่สิบเพื่อให้แกไม่ขายทำไมผมมันงอกออกมาแค่ฝั่งเดียวอะพี่ป๊อป
เสื้อผ้าผู้ชายแมนๆก็มีนะคะ นี่เลย
เสื้อผ้าเสื้อผ้าผู้ชายแมนแมนๆ
ๆห้ามโดนอย่าหลอกขายผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายหยิบไปปุ๊บริ้วเต็มเลยข้างล่าง
แต่พอดึง สวัสดีค่ะ อย่าอย่าทักกันอย่างนี้สิคุณแม่ เราพูดออกมาเลย เราเจอที่ไหนคะ เอา ปาดาราพาช็อปพสวรแกใบนี้น่ารักมากร้านคุณพี่คนนี้ แกอันนี้น่ารักมากฉันมาหยิบแล้วหนึ่งเซต งานทะเลงาน tropical เนี่ย นี่ อ่า ตอนที่ฉันมาตอนแรกก็คือฉันไม่ยอม F เป็นไงล่ะ ของไปหมดละกระเป๋าออกแบบออกแล้วขอบคุณนะคะสิบบาทใช่ไหมแกแล้วกระเป๋าใบสีดำเมื่อกี้เป็นกระเป๋าที่แบบคู่บุญฉันตั้งแต่สมัยฉันอยู่มหาลัยอะอ่า เริ่มเลย กระโปรงตัวแม่ก็ขายออกแล้วมึงตรงนี้วุ่นอีดอกวุ่นวายสุดๆบุญรอด
อ๋อสุด
มึงร้านเราวุ่นวายสุดๆเพราะราคามันจึ้งเกินไง
ขายดีสุดแล้วเราอีกแล้ว
สิบยี่สิบซื้อเลยจ้า
สิบยี่สิ บเย้สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
F ยังคุณแม่ นี่ ใครอยากได้ของแถมอะไรแค่บอกเลยนะคะ แถมได้ ล่าสุดเปลี่ยนบทแล้วแชมเปญอันนี้น่ารักมาก เท่าไหร่นะคะอันนี้
หกสิบค่ะ
อ่าหนึ่ง
มือหนึ่งด้วย
มีอะไรว้ายจริงเหรอฮะ
ใช่
อ๋อคือ
กันได้ไหมอะ
แลกกัน เอาชุดมาแลกเหรอ แล้วมาดู
พี่คุณพี่
แล้วดู styling คุณพี่เขาด้วย
ตัวนี้เหรอ
แล้วดู styling คุณพี่เขา แล้วดูสิ่งที่เอามาแลกคือแรงเกิน ราคาจับต้องได้คนกันเอง
แก แกลองใส่สิ
แกฉันว่าฉันเอาอยู่นะ
ถูกแล้วนั่นแหละ อุ๊ยแก
มันเท่าไหร่นะคะอันนี้
แกอ้วนอยู่นะ
บาทห้าสิบบาท แกมันแบบลูกคุณสุดๆเลยอ่ะ อันนี้เท่าไหร่คะเสื้อโปโลสามร้อยห้าสิบหนูเป็นสายนี้อยู่แล้ว อ่า เสื้อโปโล อีพวกเขาชอบมากพ่อค้าขอตั้งหกสิบจะไปซื้อเสื้อร้านนู้น
แม่บอกว่าขายของได้กำไร
<laughs> ขายเอาสังคมคุณแม่ นี่ค่ะหนูมาแล้วหนูไปเอาเงินจากบ้านหนูมาแล้ว เออ ขอบคุณนะขายดีๆนะคะทำไมอ่ะต้องต่อสองเส้นเนาะ
ใส่ไม่ได้ฉันต้องต่อสายเลย
ต่อสายเหรอ
อุ้ยแต่มันแต่สวยอ่ะ
มันสวย
ว้าย
การจับคู่ส่งคู่สีอ่ะโคตรน่ารักเลย
อุ้ยมันสวยมากเลยใช่ใช่ใช่
แกน่ารักเลย ชุดนี้เลย
เธอแต่เอาจริงๆฉันว่าฉันใส่ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะปรับสายแล้ว
มัน ไม่ inclusive <laughs> สร้อยคอไม่ inclusive อ่ะคุณพี่ อันนี้หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะคุณพี่พ่อค้าชอบไหมร้อยเดียว
ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนใครคิดก่อนเหรอ
ขอคิดก่อนเดี๋ยวเราขายเสร็จก่อนค่อยเดิน
เออเออเออ วายวายแม่ค้านั่งตลาดวายอีพวกแม่ค้านั่งตลาด แก แกได้ยินเสียงพวกฉันปะ
ได้ยิน
เออ ฉันก็ลืมไปเลยว่าเธอมา จริงเหรอแล้วมันไม่เข้าไปทักอ่ะ
ก็จัดก็ดูร้านตัวเองอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวจะไปเอฟเสื้อผ้าแม่นะ
แกไม่เหลือแล้วค่ะ เพราะฉันน่ะปล่อย keyword ตัวละสิบบาทแล้ว ฉันเป็นไปราคาไปเรื่อยๆ เพราะฉันขี้เกียจคิดเลข
แล้วดูคนนี้เหมาะกับแกมากเลยอ่ะ
วาย ผีเสื้อลาตาย แก มาแล้วตำนาน Let's Girl ที่ยังมีลมหายใจอีดอก ถ้าอยากได้ชุด
ป๊อปสวยมากว่าบาป
ใช่ไหมไปดูไปไปถ่ายรูปกับชีได้ให้อาหารชีได้ แก และเยลอเต้นไม่หยุดเลย งงมาก นางปล่อย keyword สะโพกแก มองไกลๆก็ยังเห็นสะโพกใช่แกไปดูได้
สะโพกไก่ย่างในตำนาน
ล่าสุดเหลือ 5 บาทแล้ว จะได้ปิดกระบะกลับบ้านคุณแม่ อยากได้ของแถมก็บอกนะ คุณแม่ซื้อไปจับหูหม้อก็ได้กันความร้อนดีซับน้ำด้วยเช็ดตรงเช็ดโต๊ะอะไรได้ แกเป็นไปได้ไงวะมันจะเหลือแค่นี้แล้วว่าและอีดอกพ่อค้าร้านร้านข้างๆน่ารัก อีแชมป์ไปซื้อแก้วเขามา เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
คือ ซื้อมาสองร้อยบาทได้สองใบ
เออ
แต่ฉันจะเอามาขายหน้าร้านเราต่อร้อยห้าสิบบาท
ใบเท่าไหร่ <laughs> resale เหรอ
ไปขายร้านนู้นดีกว่า
แกเฮี้ยนะ แกไปซื้อแก้วร้านเขามาแล้วเอามาขายร้านเรา แกเฮี้ยมาก แกฉันตกใจอยู่ดีๆฉันหันมาเจอคุณเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่มันดารานี่ว่าขายอะไรเนี่ย
ไปทำอะไรเขาเนี่ย
ไอ้นะคะ
ทำอะไรเขาเนี่ย
มาขายขายหมดแล้วขายตัวละห้าบาทหมดแล้วตรงนั้นใช่
หมดแล้วฮะ ตัวห้าบาทด้วย
ใช่
ไม่เรียกเลย
วายแล้วคนอื่นๆมาไหมคะเนี่ย เดี๋ยวมาใช่ไหมแรงมากรู้งี้จะใส่เสื้อล่องนภามา เพราะว่าซื้อไว้มีบุรอดบอกคุณพี่ว่าเนื้อผ้าแบบที่บุรอดใส่เลยคุณพี่ก็เลยไม่กล้าซื้อกว่าเดิม
ไม่กล้าดูเพราะกลัว
เพราะกลัว ซื้อไปใส่แล้วจะมีสะโพกแบบนี้เลยคุณพี่ สวัสดีค่ะ
คุณ Poocao Channel
ขุนเขา ขุนเขา Channel พี่เธอเป็นไงบ้าง
เธอจะบอกว่าพอน้องแอดมินฉันมาปุ๊บขายดีเลย
แอดมิน
ไม่แล้วยายแอดมินคืออยากคุยเวอร์อยากจะคุยอยากจะถ่ายรูปนี่แล้วก็น้องแฟนคลับอีกคนนึง
เย้สวัสดีค่ะเครือข่ายลูกเกม
อยาก เรียกได้ว่าคืนกำไรให้กับแฟนคลับเยอะมาก
อ่า
ร้อนเลย ทำไมมันไม่ดูดผมเลยอ่ะ
ยังไม่โอเคเลยอ่ะ
มันยังไม่ได้เสียบเธอ
เสียบปลั๊กก่อน
แล้วเครื่องร้อนไวมากเครื่องเนี้ย
แกลองเอามือจับดีร้อนเยอะจริงป่ะ
ไม่แล้วทำไม
โอ๊ยก็คือเหนียวมาแล้วผมหลุดออกมาอย่างนี้เลยอ่ะเธอ
แล้วผมแก
พี่ยังสนุกไหมวันนี้
สนุก
เห็นไหมล่ะ
แล้วของที่เอามาคือแบบของดีมากแล้วราคาไม่ได้แพง
เอ อ เอาวันนี้เราสนุกไหม
วันนี้ม่วนมากเลยมัน happy มากแต่ไฟพวกเราอ่ะเขาไม่หวังอะไรเลยไม่ได้ม่วน
มามาขายเอาสังคมหลักสิบ
ไม่ใช่หวังอะไรได้จะเครียดแล้วเออนะ
แต่เกียร์เราจะกดดันว่าเราจะต้องทำยอดนี้เราไม่เราปล่อยใจม่วนๆ
เราขายมันม่วนเลย
คือยังไงก็เสื้อผ้ามันก็แบบ ให้มันเวียนกันใส่ sustainable อยู่แล้ว
เวียงกันได้ ใช
วัน่นี้พลาดอย่างหนึ่งคือน่าจะเอามาเยอะกว่านี้
เออพลาดจริง
แต่ฉันน่ะเอามาไหวแค่นี้ไง เพราะฉันเดินมาจากบ้าน
ๆได้ผาแบบขายเร็วมากเลยแบบเร็วหมดเลยอะ
ราคาฉันห้าบาทสิบบาทอยู่แล้ว แกถ้าเกิดสมมติรอบหน้ามีมามาอีกไหม
เออ มาแล้วเปอร์เซ็นต์เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เรารู้แล้ว เรารู้แนวละ
เจอหน้ารอบหน้า
อ่า ทุกคนวันนี้ก็พวกเราทั้งสองคนขอตัวไปเก็บร้านก่อนนะคะ ไว้ข้างหน้าเราจะไปสรวนทำอะไรกันอีกก็รอดู
ได้เลย
นะคะ แล้วก็จะรับบทสภาพมือสองอีกเมื่อไหร่ก็รอดูรอชม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าวันนี้พวกเราทั้งสองคนรวมถึงเพื่อนๆของเราขอตัวลาไปแล้วค่ะ
ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับทุกคน
ขอบคุณซีคอนบางแคด้วยนะคะที่ชวนพวกเรามานะ
เราแม่เจอกันค่ะ
เย้
เดี๋ยวเราจะมา DIY ให้ดูนะคะ ว่าวิธีการที่เราจะใช้ผ้าผืนนี้อย่างมีประโยชน์ที่สุด
DIY เหรอ เพราะว่านี่มันเข้าหน้าร้อนแล้วดู UVA และ UVB มันเบอร์เบอร์หน้าเรา
จะบอกว่าอันนี้คืออาวุธของแม่ค้า
ไม่ได้เอามาวัดไซส์
เอามาวัด
รัดคอคนได้ลูกค้าที่เม็ด
เอ้า ไม่รอบ
เอาแกแกเหี้ยนะพี่เอ็มดูมันดิ
แกดูลูก